ผมไปขายตามท้องตลาดหรือว่าตามข้างถนนเนี่ยมันโดนกดราคาครับทำให้ขายมังคุดไม่ได้ราคา จึงหาแนวทางมาร่วมกันกับเกษตรกรที่มีใจเหมือนกันครับหาทางออกร่วมกัน
กลุ่มแปลงใหญ่หุ้นส่วนมังคุดจันทบุรีมีแนวความคิดเราจะทำยังไงให้เราหาที่ขายของได้ตรงกับคุณภาพที่เราทำหรืออย่างน้อยมันก็ได้คุ้มกับค่าเหนื่อยค่าแรงที่เราทำเราก็เลยทำลานแล้วมันก็พัฒนามาเป็นการรวมกลุ่มอย่างที่เป็นกลุ่มตอนนี้เพื่อนำผลผลิตของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกเท่านั้นมารวมกันที่กลุ่มและคัดแยก ชั้นคุณภาพตามเกณฑ์ที่กลุ่มตั้งเราก็นำเสนอคุณภาพของของเราเนี่ยให้แก่ผู้ซื้อหรือที่เราเรียกว่าผู้ประมูลซื้อของเราอ่ะมาหาเราถึงที่เราไม่ใช่เอาไปเล่ขายตามข้างทางเหมือนสมัยก่อน เกษตรกรต้องขายของเป็นการทำของได้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเกษตรกรที่เป็นสมาชิกเนี่ยมีทักษะในการผลิตแต่การรวมตัวกันเนี่ยจะได้ทักษะเพิ่มขึ้นคือเราได้พบเจอเพื่อนสมาชิกหลายๆพื้นที่เขาก็จะมีความคิดมีความรู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมันก็นำมาสู่วิสัยทัศน์ที่ว่าผลิตของได้และนำไปสู่การขายของเป็น
พยายามปลูกฟักให้เขาดีที่สุดได้มาตรฐานการส่งออกได้ผลใหญ่ได้ผิวสวยเพื่อต้องการราคาเราทำมาทั้งปีแล้วเราต้องการราคาดีก็เลยมา รวมตัวกันซื้อหุ้นมาสร้าง ซี เอ็ม พี ตรงนี้ เพื่อบริหารจัดการผลผลิตเราขายตรงให้ผู้ส่งออกค่ะ
ก็ได้เรื่องมาตรฐานในการคัด ก็จะมีการให้ความรู้แชร์ทำให้เรารู้ว่าของเราควรที่จะพัฒนาเรื่องคุณภาพครับ ราคาชัดเจนแล้วก็มาตรฐานชัดเจนครับ
เข้ากลุ่มนี้ใช่ไหมมันก็มีผลิตผลที่ดีขึ้นเราพัฒนาขึ้นแล้วก็ราคาดีพ่อค้าคนกลางมาประมูลอ่ะถ้าเราไม่พอใจไหนเขาเรายังไม่ปล่อยของแล้วก็ราคาดีพอไปข้างนอกไม่ใช่ดันราคาจากข้างนอกขึ้นมาด้วยเพราะว่าคนมาส่งกลุ่มกันเยอะ
ได้ของที่มีคุณภาพมารวมกันเนี่ยทำให้พ่อค้าเขาก็มาแย่งกันซื้อสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปแน่นอนครับ
เราลงแรง ลงใจมาร่วมมือกันในการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้มีปริมาณของและทำของให้ได้คุณภาพเพื่อที่จะได้ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดสมกับที่เราตั้งใจผลิตของที่มีคุณภาพ